5 ขั้นตอนลดพุงย้วยพุงย้อยให้แบนราบข้อแรกคือการลดไขมัน ไม่ว่าจะเป็นที่พุงแขนขาสะโพกก้นไหล่หน้าท้องหน้าท้องล่างใช้หลักการเดียวกันหมดเลย คือคุณต้องลดไขมันทั่วร่างกาย และ 2 ต้องสร้างกล้ามเนื้อ 3 คุณจะไป burn ออกเป็น cardio ก็ได้ แต่การ burn ออกเป็น cardio เนี้ยมันอาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาว ดังนั้นหากคุณอยากจะหุ่นดีหุ่น lean หุ่น firm มันไม่มีคำว่าการออกกำลังกายเพื่อที่จะลดเฉพาะส่วนเฉพาะเอวก้นขา มีแต่ว่าอาจจะเสริมท่าออกกำลังกาย เฉพาะจุดเพื่อที่จะช่วยให้จุดนั้นบิวกล้ามมากขึ้น กระตุ้นให้ไขมันตรงนั้นอาจจะมีการถูกใช้มากขึ้น ร่างกายคุณจะดึงไขมันจากทั่วร่างกาย ขั้นตอนที่ 2 คุณต้องรู้ว่าอะไรสำคัญมากที่สุดในการลดไขมัน โดยเฉพาะพุงยุ้ยพุงย้วยพุงย้อย นั่นก็คือการนอนนิสัยการนอนของคุณต้องเป๊ะ ถ้าเรานอนไม่พอร่างกายของคุณจะหลั่งคอร์ติซอลสูงขึ้น คอร์ติซอลคือฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ควบคุมระดับน้ำตาล ระดับการใช้ไขมันด้วย และคอร์ติซอลจะมีการตุนไขมัน โดยเฉพาะถ้าคุณนอนน้อย นอนดึกคอร์ติซอลคุณก็จะสูง และหากคุณนอนไม่ดีฮอร์โมนเกรลินก็จะหลั่งมากขึ้น ฮอร์โมนเกรลินคือฮอร์โมนแห่งความหิว เลปตินคุณก็จะทำงานน้อยลง เลปตินคือฮอร์โมนแห่งความอิ่มที่หลั่งมาจากเซลล์ไขมันของคุณ ดังนั้นหากคุณนอนไม่เพียงพอนะครับ การที่จะลดไขมันไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ลดง่าย ก็จะลดยากขึ้น ดังนั้นให้คุณเริ่มสร้างนิสัยการนอนที่ถูก